มาแล้วค่ะภารกิจซุปตาร์ประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้พูดเลยค่ะว่าถึงคิวของไม้สาวป้ายแดงหัวใจแกร่งอย่างสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกันแล้ว ไม่รอช้าไปดูกันดีกว่าว่าตั้งแต่เธอ comeback กลับมาเนี่ยเธอทำภารกิจอะไรในสัปดาห์นี้กันบ้าง ภารกิจแรกของสาวเจนนี่นั่นก็คือการโพสต์รูปห้องบังคับการบินเพื่อยืนยันว่าฉันเนี่ยกำลังจะกลับไทยแล้วนะจ๊ะพร้อมกับแคปชั่นคำถามแสนเก๋ว่า Thailand what you doing ซึ่งบรรดาแฟนคลับที่รักของสาวเจนนี่ก็เข้าไปให้กำลังใจกันแน่นเต็ม IG เพื่อยืนยันว่าเธอไม่มีวันตายจากใจของพวกเขาจริงๆค่ะ และหลังจากที่สาวเจนนี่กลับสู่ประเทศไทยเพื่อนสาวสุด love อย่างสาวนานาก็ตรงดิ่งไปยังบ้านของเธอ เพื่อหอบหลานชายคนโปรดอย่างน้องบุ๊กลินไปหานาเจี๊ยบไปดูปฏิกิริยาของน้าหลานคู่นี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเมื่อสองคนมาเจอกันค่ะ
ถึงเจี๊ยบเปล่า ถึง รักนะเจี๊ยบไหม
รัก รักมากไหม
รักมากไหมไหนดูชิ รักมากไหม รักมากไหม
มากไหม
รักมากไหม
อุ้ย รักมากไหม
ตั้งโอ้โหเออป่ะเนี่ย รักมากไหมไหนมาหอมทีสิไหนมาหอมทีสิรักมากไหมรักนะเจี๊ยบปะ
มาเด็กกำลังพูดคำก็รักคำก็คิดถึงปากหวานแต่เด็กแบบนี้มีเหรอคะที่นาเจี๊ยบจะไม่รักแบบสุดใจ จากนั้นภารกิจต่อมาของสาวเจนนี่ก็คือการปรากฏกายเผยโฉมครั้งแรกกับสื่อมวลชนในงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์เลือดมังกร งานนี้เธอก็ไม่ทำให้ใครหลายคนต้องผิดหวังเลยละค่ะเพราะว่ากลับมาด้วยรอยยิ้มที่สดใส และพกพาความมั่นใจมาเต็มร้อย เรียกได้ว่าสวยสง่ามีราศีแบบสุดๆ และหลังจากที่เสร็จกิจในงานสาวเจนนี่ก็อัพรูปถ่ายของเธอจากมุมสูง และบรรยายแคปชั่นว่าขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอด้วยนะคะ เชื่อว่าต้องเป็นผลงานคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเธอก็มาหาคุณแม่ของเธอแล้วก็ไม่ลืมที่จะอัพรูปคู่กับคุณแม่ หลังจากที่ห่างกันมาพักใหญ่กว่าแถมเธอยังบอกอีกว่าดวงใจของลูกสุดยอดไปเลยเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มีภารกิจใหญ่ในรอบสัปดาห์ของสาวเจนนี่นั่นก็คือการจัดงานวันเกิดอายุครบรอบ 33 ปีงานนี้เพื่อนซีแก๊งนางฟ้ามีหรือว่าจะพลาดนำทีมโดยสาววุ้นเส้นพอลล่านานาและแอนอลิชารวมตัวกันจัดปาร์ตี้ birthday ให้กับเธอ ขาดก็แต่เพียงสาวเจนสุดาเท่านั้นบรรยากาศของงานเนี่ยก็สุดแสนจะอบอุ่นทำให้สาวเจนนี่เนี่ยยิ้มหน้าบานด้วยความปลื้มปริ่มแถมยังมีสมาชิกตัวน้อยๆนั่นก็คือลูกๆของเพื่อนแก๊งนางฟ้ามาร่วมเป่าเค้กวันเกิดกันอีกด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
Birthday to you เป่าแล้วพี่บุ๊คเป่าแล้ว เอาแล้วพี่บุ๊คเป่าแล้วคะ เป่าแล้วน้องเก่ง เป่าแล้ว โอ้ยน้ำลาย
เชื่อเลยค่ะว่าขณะนี้สภาพจิตใจของสาวเจนนี่น่าจะดีวันดีคืน เพราะว่ามีกำลังใจดีๆอยู่รอบตัวเธอนั่นเองค่ะ และหลังจากที่จัดงานวันเกิดแบบ p r i v a t สุดพิเศษไปแล้วก็ถึงเวลาปาร์ตี้สุดชิคที่รวบรวมเหล่าดาราบรรดาเพื่อนเซเลบอย่างคับคั่งแถมงานนี้เธอยังจัดฉลองไปพร้อมกับไฮโซหนุ่มท็อปณัฐเศรษฐ์อีกด้วยละค่ะ ซึ่งในงานนอกจากจะเต็มไปด้วยเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ร่วมปาร์ตี้กันอย่างอบอุ่นพูดเลยค่ะว่าแสงสีเสียงในงานก็อย่างอลังการงานสร้างแบบเวอร์เรียกได้ว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและ exclusive แบบสุดๆ โดยงานนี้เพื่อนๆแต่ละคนต่างก็โพสต์ภาพบรรยากาศเฮฮาในงานลงอินสตาแกรมพร้อมกับติดแฮชแท็กเก๋ๆเจนนี่ท็อป 2014 ให้เหล่าบรรดา FC ได้เข้าไปกดไลค์กันแบบจัดเต็ม สุดยอดสมกับการ comeback กลับมาเลยเลยค่ะ และนี่ก็เป็นภารกิจซุปตาร์ประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะไปตามติดซุปตาร์ในดวงใจของคุณคนไหนห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน
And they say, hold up, stop now, let me get a look at you. Damn, girl, I ain't seen you since.